สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง แม่เฮาก็เอาลูกชายพี่น้อง แม่เพิ่นไปอาบน้ำว่าสิเอาไหวหรือบ่ชั่วโมงหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ย ลูกชายดื้อขนาดพี่น้อง บ่จักอีหลีพี่น้องเอ้ย เวลาถ่ายคลิป เวลาเฮาเปิดกล้องแล้วก็ทุญาโลด ดื้ออีหลีหลอลูกชายกับพี่น้อง ความดื้อบ่มีไผท่อพี่น้องเอ้ย คนน้อยๆนี่ไง ดื้ออีหลีหลอ เอาหมากบานมาให้ลูกละ คำแพง นี่ เจ้าหมากบานเพิ่น ตั้งไข่ลม ตั้งไข่ลมเด้อ ตั้งไข่ลมเด้อ ความดื้อพี่น้องเอ้ย ความดื้อ บ่มีไผท่อ คนน้อยๆนี่กะ เล่นบ่อนนอนจน โอ้ โอ้ เล่นบ่อนนอนพี่น้องเอ้ย สิรอดหรือบ่ ชั่วโมงเดียวนะครับพี่น้อง สิเอารอดอยู่บ่คน โพู้น โพู้น โอ้โห ความไวพี่น้องเอ้ย ความไว ความไว จะเฮ็ดแนวใดพี่น้อง ความดื้อ ผู้ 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 ดื้ออีหลีหลอ ผู้ คือหมู่ ผู้ ผู้ ลุกขึ้นใส่โลด ผู้ โอ้ย ผู้ โธ่ โธ่ มุ่นหมดรถข่อยนะ รถมาหำ รถมุ่นหมด รถมาหำนะ ของป้าซื้อให้นะมุ่นหมด บ่พอเดือน 2 เดือนซ้ำ ขึ้นได้จังได๋พุ้นน่ะ ความดื้อพี่น้องของเพิ่น คอหักเด้อลูกเด้อ ตกลงคอหักเด้อ เด้อ โอ้ โอ้ ความดื้อเด้ ความดื้อเอาบ่ได้อยากไห้พี่น้องเอ้ย ดื้อยังโง่แท้ พอดีสาวการ์ตูนบ่อยู่พี่น้อง ทดสอบเนาะ เอาลูกชายชั่วโมงหนึ่ง สิรอดบ่รอดพี่น้อง ความดื้อนะ จักสิเฮ็ดแนวใดบาดนี้ โอ้ บ่สังเกต โธ่ โอ้ โอ้ อยากได้พี่น้อง อยากได้หยังน่ะ อยากได้หยัง โอ้โห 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 โอ้ ดื้ออีหลีพี่น้อง สังเกตขึ้น ปีนขึ้นแล้วเด้ คนน้อยๆ นี่กะ สิเลี้ยงไหวบ่กัน โอ้ โอ้ โต หำสิเอาหยังลูก สิเฮ็ดหยัง สิเอาหยัง สิเอาหยัง เมื่อยเล่นกินนมพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้เล่นอยู่เมื่อกี้นี่ เมื่อยแฮง หิวนม กินนมก็หลาย กินข้าวก็หลาย ช่วงนี้พี่น้อง ยิงบึ๊บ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 อยู่ ปิดหลังมาหยังวะ ปิดหลังหยังวะ เตื้อมเตื้อมอยู่ บายบายเด้อ บายบาย โอ้ ทั้งกินนมทั้งบายบายพี่น้อง โอ้ โพดโพแล้วเจ้านี่ บายบาย กินนมก่อนลูก กินนมก่อน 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 บ่ได้นอนเว็นพี่น้อง นอนเทื่อเดียว นอนแต่ 10 โมง เที่ยงก็ตื่น แต่เที่ยงจะฮอดบ่าย 5 โมงยังบ่นอนอยู่ บายบายตลอดแท้โชค หืม โอ้ <laughs> คันแข้วเด้ เป็นหยังหูน่ะ อิ่มแล้วลูก อิ่มแล้ว เสียงยังฮ้องวะ เสียงยังฮ้อง ทั้งอยากกินทั้งอยากคาน ทั้งอยากกินทั้งอยากคานวะ ทั้งจะกระทับไป ยังบ่กินหมดอยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อยนอนแล้วก็ลุกกิน โพดโพดดอกเจ้านี่เนาะ กินให้หมดลูก อยากนอนแล้วบ่ หำอยากนอนแล้วบ่ นอน ไอ้เติม ไอ้เติมกินเนาะ เติม เติม เติมกินลูก เออ เติมกิน กินยากนะ เติม เติมกินนะ นอนกิน คอจะหัก แงนคอ สาวตูนเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอา หลังจากเพิ่นอาบน้ำมา เพิ่นเฮ็ดกินต่อ เฮาก็เอาลูกชายคือเก่า เจ้อ เฮ็ดหยัง มืนตาก็บ่อยากขึ้นแล้ว อยากนอนแล้ว ตันดังพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เมื่อยเนอะ เมื่อยนั่งก็นอนอีกแล้วพี่น้อง สงสัยอยากหลับเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ นอนเว็นก็ตื่นแต่เที่ยงบ่ายพี่น้อง ประมาณเที่ยงเลยพี่น้อง ยังบ่ทันได้นอนอยู่ เล่นอยู่มืดมื้อมื้อนี้พี่น้อง ไปเผาพ่อ ตัดฟืนกับแม่ ตัดฟืนลงเตาพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาฮอด โอ้ เตื้อ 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 ลุก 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 นอนบัด ลุกก็บ่ได้ซะ ให้พ่อมา ลงมาให้พ่อ พ่อ พ่อ ไป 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 ให้พ่อนะ ให้พ่อได้นี่ ให้พ่อมา โอ้ หูแต่ว่า นี่ แน่ ลุกก่อน ลุกเล่น ไปต่อบาดนี้ คนดื้อพี่น้องเอ้ย ตั้งไข่ลม ตั้งไข่ลม เป็นพ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อสิใหญ่เนาะ เพื่อสิเลี้ยงใหญ่ บ่ได้หลับได้นอนกลางคืนก็ ช่วงเป็นหวัดเป็นไข้แฮงติกพี่น้องบ่ค่อยได้นอน ลูกอยู่บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ไข้แด่ เพิ่นเซาแล้ว อยากเล่นต่อพี่น้อง ความดื้อของเพิ่น โอ้ ขึ้นจังได๋บาดนี้ เข้าไปในไสนี่ ห้ามเข้าในได้นี่นะ ตั้งไข่ดู ตั้งไข่ดู ยืนดู ยืนดู ยืน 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 ยืนดู เพิ่นยืนได้เด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ยืนมื้อนี้ บางทีเพิ่นอยากยืนเพิ่นก็ยืนเองเพิ่น เพิ่นขี้คร้านยืนเพิ่นก็บ่ยืนพี่น้องเอ้ย เวลาเพิ่นคิดอยากยืนแล้วก็ยืนให้พ่อแม่เบิ่ง สาวการ์ตูนเฮ็ดกินพี่น้อง จักเฮ็ดหยัง เมนูเฮาก็จักสิกินหยัง
เฮ็ดอีหยังมื้อนี้
ตั้งไข่ ตั้งไข่ ตั้งไข่ลมดู
จะ
เออ ตั้งยืนนะพี่น้อง อยากยืน จะ
จะ บ่ได้อยู่ในหลังแม่นี่ ไผอยู่ทางหลังแม่นี่ฮะ เบิ่ง จะ
โอ้ โอ้ย โอ้ ดื้อดีหรอ
ตั้งไข่ดูลูก ตั้งไข่ลูก ค่อยๆ ตั้งไข่ลม ให้แม่บ่ให้กินนม ไปๆ ตั้งไข่ลม บ่ให้กินนม ตั้งไข่ดู
กับแม่น่ะหยอกแล้วพี่น้องเอ้ย ดื้อกับแม่น่ะตีแม่
ไผนออยู่ทางหลังนี่ ใช้โชคเด้ โชคเด้ กิ๊กจะ
โอ้ เสียงหัว
มาพี้ มาพี้ นี่ เพิ่นได้ ใช้โชคเด้ ใช้คนหน่อยเด้ ใช้คนหน่อยไปใช้นอ คนหน่อยแม่ไปใช้นอ คนหน่อยอีแม่ไปใช้นอ กิ๊ก
จะ
จะ จะ เอ้ย โดดทึ่ม โดดทึ่มแล้วนะลูก คนหน่อยเด้ ใช้คนหน่อยของ คนหน่อยทวงเงินเด้ จะ ไปนอ อยู่หลังแม่นี่นอ ไปนอ อยู่หลังแม่นอ กิ๊ก
จะ
จะ จะ
กิ๊ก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 
มา พูดพอเห็นยังนะ กิ๊กจะ
โอ้
กิ๊ก
จะ โธ่ ยืนแล้ว โอ้ย
อ่ะ ตั้งไข่ ตั้งไข่
ตั้งไข่นะ
ตั้งไข่ ตั้งไข่ ตั้งไข่ด้วยลูกอ่ะ
ข้อยขี้คร้านมันนะ ปกติเพิ่นก็ตั้งไข่อยู่พี่น้อง ขี้คร้านยืนมัน
ตั้งไข่ลมบ่ให้กินนม จะ
ลูก ลูก
อย่าดื้อแล้วนะ หอบแล้วพ่อ ลูกพ่อ
พอแล้ว หอบแล้ว เซาเล่น เซาเล่น
เมื่อยจนหอบเลย
โพดโพพี่น้อง เล่นจนเมื่อย จนหอบเลย
อันนี้ค่ะ โหเฮ็ดนะ โห โหเฮ็ดนะโห
โห
โห โห
เฮ็ดหยังก็เป็นหมด
ยังแต่ย่าง
ย่างบ่เป็นอย่างเดียวพี่น้อง พูน ความดื้อขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นเด้พี่น้อง อยากสังเกตสิขึ้นอันนี้อีก
โอ้ ลูกไป
อ๋อ